suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
นางสาวสาวิตรีเชื้อพงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติพุเตยกล่าวว่า มีชาวบ้านได้เข้าช่วยเหลือเลียงผาพลัดหลงว่ายน้ำในสภาพอ่อนเพลียหนักใกล้จมน้ำ ที่บริเวณกลางเขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีหลังรับแจ้งเหตุจึงได้ประสานทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานได้เร่งเข้าช่วยเหลือ หลังพบว่าเลียงผาอยู่ในสภาพอ่อนล้าจากการว่ายน้ำและยังอยู่ในภาวะตกใจเพื่อความปลอดภัยของเลียงผาและควบคุมสถานการณ์อย่างรวดเร็วและแม่นยำทีมสัตวแพทย์ตัดสินใจยิงยาสลบก่อนเคลื่อนย้ายไปยังจุดปลอดภัยณหน่วยพิทักษ์อุทยานที่หนึ่งอุทยานแห่งชาติพุเตย จากนั้นทีมสัตวแพทย์และคณะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการเคลื่อนย้ายจากบริเวณเขื่อนกระเสียวไปยังหน่วยพิทักษ์อุทยานที่หนึ่งอุทยานแห่งชาติพุเตย ทีมสัตวแพทย์ทำการเจาะเลือดตรวจสุขภาพและฉีดวิตามินบำรุงให้สารน้ำเข้าใต้ผิวหนังและให้ยาฟื้นสลบ จนกระทั่งเลียงผาฟื้นตัวเป็นปกติและสามารถเดินเข้าป่าได้อย่างแข็งแรง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์